สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาที่ไหนกัน
มาร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามน ที่ชลบุร
ชลบุรีใช่ไหม
ี นะคะ นี่นะคะ อ่ะ เราเขาบอกว่ามันอะไรนะ มันแซ่บ
อืม
เครื่องเครื่องเยอะๆอ่าก๋วยเตี๋ยวเครื่องเยอะนะแซ่บๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันนะ
โอเค เราจะเดินเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศร้านนะคะ
พาไปดูร้าน
ก็เป็นร้านเหมือนร้านเก่า แต่ว่าเหมือนแบบ
เองมีพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนด้วย
เออ เอามาทำใหม่ อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะคะ อ่ะ ไปดูบรรยากาศร้านกัน นี่ประตูอย่างเท่เลย ประตูเจ๋งมาก <laughs> ชอบประตูนะอ่ะ ก็อยู่ตรงเอ่อตลาดหนองมนนะคะก๋วยเตี๋ยวหน้ามนนะ อยู่แถวมาทางมอบุรพาก็ได้ค่ะ นี่บรรยากาศร้านนะคะ อ่ะ ไปดูกันมีอะไรบ้าง ก็ราคาน่ารักด้วย ข้าวเต้าหู้พะโล้นี่เราอยากลองมากเลย ร้อยสี่สิบบาท ห้าสิบบาท ราคาดีมากค่ะ ไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรสชาติกันค่ะ โอเค ตอนนี้โหยก๋วยเตี๋ยวมาเร็วมากเลยอ่ะตอนนี้ของคุณเมย์มาแล้วนะคะ
อืมแป๊บเดียวเอง
เป็นบะหมี่แห้งยำเครื่องปลารวมนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะ ของพี่บอสเป็นอะไรนะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกเตี๋ยวกากหมูเน้น
เออก๋วยเตี๋ยวยำกากหมูบะหมี่เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่บอส
ๆอืมเป็นบะหมี่
review ค่ะ
เดี๋ยวขอปรุง
จะต้องใส่น้ำอะ พี่บอสจะต้องใส่น้ำนะ
ไม่ได้อะไม่ใส่น้ำไม่ได้
ไม่ใส่ไม่ได้เออ ว้าว หอมมากเลย
อืมหอมจริง
อืม
หอมมากเลย
นี่คลุกคลิกเหรอ
อืม
ยำคลุกคลิกใช่ไหมอ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ไม่มีเกี๊ยวเหรอคะ เกี๊ยวกรอบ อันนี้ถ้าเป็นเครื่องปลาไม่มี อ๋อ พี่สั่งเพิ่มได้ไหมคะ อันนี้มีกากหมูให้ด้วยอ่ะ กากหมูแบบเนี้ย
เขาสั่งมายี่สิบบาทเขาสั่งเพิ่ม
อ๋อ ยี่สิบบาทใช่ไหมราคาน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า
ใส่ได้เบิ้ลแน่ อ้าวชิมสักทีเร็ว เออ
ชิมเหรอ
เออ
กำลังมันกับการปรุงอยู่เลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะ
อ่า นี้แบบว่า original ของเขาเลยต้นฉบับ
อืม
อืมคือ
เปรี้ยวเข้มข้นสะใจ
เปรี้ยวเข้มข้นเลยใช่ไหมครบรสใช่ไหม
อืม
อ่ะไหนกินแคบหมูคำนึงดิ ดูดิกรอบเปล่าเออ
เห็นไหม อืม
เป็นไง แคบหมูเยอะๆเลยเออเนี่ยนี่ก็เยอะมากแล้วนะเนี่ยนี่ยังสั่งมาเพิ่มอีก
อืม
<laughs> อ่าโอเคผ่านไหมคะไหนยกนิ้วหน่อย
ผ่าน
โอเค
เป็นไงบ้างครับคุณเมย์
อ่า ของคุณเมย์จะเป็นเอ่อบะหมี่แห้งยำเครื่องปลารวมนะคะแล้วเราก็สั่งอันนี้มาด้วย
เกี๊ยวมาเพิ่ม
มาเพิ่มอ่าอย่างนี้อ่ะจะกินแบบไม่ไอ้นี่เลยนะไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ไม่ต้องปรุงก็อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยแต่ขออนุญาตทำแบบพี่บอส
ต้องใส่เห็นไหมล่ะ
ใส่น้ำทำแบบพี่บอส <laughs> ไข่มันน่ากินมากเลยพี่บอสสนใจแบ่งไข่ไหม
ไม่เอา
อ่าเอาละกินแล้วนะคะ อือหือ
เป็นไง
อืม
รสชาติโอเคไหม
ครบรสอร่อยอืมอืม
อร่อยใช่ไหมกลมกล่อมเนาะ
เดี๋ยวลองเกี๊ยวปลาเพราะว่าบาง
ลองเกี๊ยวเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาแล้ว
บางร้านเกี๊ยวปลาจะคาวลองครับ อืม ไม่คาวดึงมากอืม
ข่าวเด้งมากเลยใช่ไหม
อืม ชอบชอบ
ผ่านนะ โอเค
อันนี้ก็
พุดดิ้ง
เตี๋ยว
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมดเกลี้ยงแล้วนะคะพี่บอสดูผลงาน เกลี้ยงนะคะแซ่บแซ่บมากแซ่บไหมพี่บอส
เรียบร้อย แซ่บมาก
อืม เครื่องเยอะมากเครื่องเยอะจนรู้สึกว่าเส้นน้อยไป
เออเครื่องเยอะมาก
อืมอ่ะอันนี้เป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ค่ะ
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้ค่ะซีลมานะอ่ะลอง
ลองแกะดูข้างในเลย
เรื่องของเรื่องคือแกะยังไง
แกะไม่ได้สิเอามา
นี่ <laughs> พี่บอสแกะให้หน่อยค่ะ เห็นไหมล่ะว่ามันเหนียว <laughs> ระวังพุ่ง อ่าอ่ะส่งมอบมา
ดึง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 
ยื่นหมูยื่นแมว ดมก่อน โอ้มะพร้าวหอมมาก นมมะพร้าวโอ้
พุดดิ้งนะเป็นพุดดิ้งนะนะ
โหเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยอ่ะ ดูดิ
เออ
อุ้ยแมงวันนี่ อืม
ยังไงอร่อยไหม
อืม หอมมะพร้าว มันก็มีความเด้งๆ ผสมไม่ได้หอมแบบโดดอ่ะ อืมก็มีกลิ่นนม
อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม ผ่านนะ
คุณบอลลองไหมคะ
ไม่เอา โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ก็วันนี้ตอนอันนี้รีวิวแค่คลิปก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว เดี๋ยวไปไหนกันต่อต้องไปคลิปหน้า
โอเค โอเค
โอเค ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วเนาะนะคะตอนแรกว่าจะเบิ้ลแต่ไม่ไหวค่ะ
อิ่มแล้วร้าน
ให้เยอะมาก เครื่องมันเยอะมากเลยอ่ะ อืมนะ
ใช่
ชามละหกสิบเท่านั้นเองไม่แพงนะคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วคุกกิ้งก็อร่อยนะคะ ก็ใครที่มาเที่ยวบางแสนเนาะ ก็กดหมุด
ลองกดมาเลยนะ
search มาเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหน้ามน มนลงท้ายด้วยนอนหนูนะ
ก๋วยเตี๋ยวหน้ามน
อ่า อยู่แถวหาดบางแสน ทางทางที่จะไปหาดบางแสนเนี่ยแหละนะคะ อ่า โอเคก็แนะนำนะร้านนี้
อร่อยมาก โอเค
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้าครับ